เป็นไปตามเนื้อเรื่องในการแสดง ในท้องเรื่องเสน่ห์นางโจร
กระหม่อมฉันถวายบังคมเลยพระเจ้าค่ะ
อย่าถือตัวไปเลย
บุพเพนำพารักการดาคนดีแม่ชมผัดปูเนื้อพี่ ได้โปรดปราณีหน่อยนะ พูดจริงประจำพี่เอ๋ยย้ำให้สัญญาไม่กิ้งกลอกไก่กาทุกคำสัญญามีเยื่อใย
กลัวรักลมลมจะเลิกล้มลวนเลเบื่อคนยึกยักยอเยเบื่อคนโลเลเลือลาย
ทำไมล่ะ ไม่โลเลนะ
ทุกคำสัญญาพี่พูดมาหาจริงไหม เดี๋ยวพี่ก็จะเปลี่ยนใจแล้วก็ลาไกลไปจากกัน
แม่นิ่มอนงแม่ชมยงนงเยาพี่บอกเลิฟอยู่ร่วมเยาฟังคำพี่ว่า ตาหวาน
พี่บอก love you พี่ต้องรักหนูไปนานๆรักจริงแล้วก็มาขอกันอย่าให้เจ็บใจต้องช้ำใจ
ทำไมจ๊ะ โอ้โห ว่ารักเรื่องเล หากมีใจมาเจือจนใช้นามสกุลชิดใกล้ ขอจูบหน่อยนะ
โอ้ยคนมาพูดไม่อายถ้าให้พี่จูบอย่าเปลี่ยนใจ
ไม่ขอรักใครนอกจากคุณ
จริงหรือเปล่า
สวยเหลือเกินนะพระเจ้าค่ะวันนี้เนี่ย
แหม ปากหวานนะเนี่ย
กระหม่อมฉันประมาไปหมดเลย
ปากหวานแบบนี้ทุกคนหรือเปล่า
กระหม่อมฉันหวานแค่กับองค์หญิงพระเจ้าค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่สาวนะคะ
แม่นิ่มอนงแม่ชมยงนงเยาพี่บอกเลิฟอยู่ร่วมเยาฟังคำพี่ว่า ตาหวาน
มาบอก love you พี่ต้องรักหนูไปนานๆรักจริงแล้วก็มาขอกันอย่าให้เจ็บใจต้องช้ำใจ
สิ่งอื่นไม่แค่ขอรักแค่แต่เพียงคุณ หากมีใจมาเจือจุนใช้นามสกุลชิดใกล้
ทำไม
ขอจูบหน่อยนะ
โอ้ยคนมา พูดไม่อาย ถ้าให้พี่จูบอย่าเปลี่ยนใจ
ไม่ขอรักใครนอกจากคุณ
ความรัก ของหนุ่มสาว ระหว่างขุนพลไกรสอนและ
นะ พระเจ้าค่ะ
พระหลานหลวงศรีสุรา